สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Spicy TV วันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟระยำนะครับในการเล่น Minecraft นะครับผมก็ มีข่าวดีจะบอกนะฮะทุกคนก็น่าจะรอทุกคนก็น่าจะเล่นน่าอาจจะเล่น หรือว่ารอที่ผมจะเปิดเซิร์ฟ หรือบางคนรอหรือบางคนเล่นก็เลยรอเล่นนะฮะรอเล่นรอเล่น <laughs> ไม่มีใครขำเลยว่ะกูขำเองก็ได้โอเคอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว เฮ้ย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  เอาเละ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 
ทั้ง อะไร
โอเคนะฮะวันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟระยำนะครับก็ วันนี้ก็เราจะมา ก็จะมีข่าวดีมาบอกนะฮะก็ ตอนนี้ได้เปิด beta ให้เด็กๆทุกคนหรือรุ่นพี่ทุกคนมาลองเล่นเซิร์ฟนี้ก่อนนะฮะในช่วงวันที่เท่าไหร่ดีพี่มิก
เปิดพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้ คือวันที่22สุดวันที่22มกราคม2559นะฮะ22มกราเปิด beta พรุ่งนี้ถึงวันที่เท่าไหร่พี่
แล้วแต่อารมณ์
โอเคแล้วแต่อารมณ์ของคนเปิดนะครับผมก็ต้องเข้าใจด้วยก็แนะนำตัวกันก่อนนะฮะคนนี้ชื่อว่าพี่มิกนะฮะ
ก็เบต้าก็เปิดกัน แบบว่าประมาณสักเดือนหนึ่งหรืออาทิตย์เนี่ยถ้าเปิดจริงๆก็สัก 2-3 วันก็คงต้องเลิกแล้วต่อกันนะครับ
<laughs> มีเสียงปืนใส่กูพอดีเลย กูไม่ต้องนั่งตัดต่อไอ้เหี้ย มุกแป๊กไอ้เหี้ย <coughs> โอเคแนะนำตัวกันก่อนนะครับผมโอเคคนนี้ชื่อมิกนะฮะใส่ชุดมาสเต็มเหนียวเลยผมบอกว่าเอาชุดดีๆไม่ให้ใส่อยากเห็นพี่มิก ใส่ชุดทักซิโดนะฮะแม่งใส่สเต็มเหนียวเลย ฮัลโหลฮะฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดี
เห็นไหมนางเป็นเสียเลยสัตว์ ตัวตองนะฮะตัวตอง โอเคเมื่อกี้อ่ะโชว์ปืนหน่อยโชว์ปืนหน่อยไหนอยากโชว์อะไร
โชว์อะไรอ่ะ
โชว์อะไรเมื่อกี้
โชว์มีอแฮนนี่ไง
ไม่เมื่อกี้เห็นโชว์อะไรเมื่อกี้เห็นโชว์อะไร
โอ้ปืน
อ๋อนะ
ไม่ได้โชว์ปืนแค่ถือปืนเฉย
อ๋อนะไอ้นี่พี่หนีคดีอยู่นะฮะอันนี้ชุดดำมาเลยนะฮะ หนีคดีปล้นทรัพย์ธนาคารนะฮะเทอมนี้มีธนาคารด้วยอย่าลืมนะฮะมีอ่ะบอกก่อน
เปล่าผมโดนคดีฆ่า
คดีฆ่าอะไรเหรอ
ข้าจะรักเจ้าตลอดไป
นี
อืม
่ ป้าไปลุกไปนั่งด้านขวาดิพี่มีเขาจะนั่งตรงกลาง
เอ้ย
ฮะ
ไปอย่าไป
อะไร มัน
อย่าไป
ไม่เกี่ยวกับนี่
ทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันแล้วคนนี้มีชื่อฟ้านะครับผมแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ
โอ้โหก็จะหวัดดีได้ก็พรุ่งนี้แล้วกันนะแม่งกว่าจะตั้งกล้องได้
แงม อื
เอาเมย์ชื่ออะไรอ่ะนี่ชื่ออะไรอ่ะนี่อ่ะนี่ชื่ออะไรครับผม
เบอร์มอส โอ้ย ใคร
อยู่ไหนวะสัส
Okay.
อยู่ไหนวะ
Yeah.
โอ้โหแม่นกลางรายการ
แมปพัง
คลิปหลุดฟีฟ่าเล่นเสียวในห้อง แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
เมย์ค่ะ
โอเคชื่อเมย์นะครับเป็นผู้หญิงนะครับก็สมาชิกตอนนี้มีอยู่แค่4คนจริงๆมีคนหนึ่งนะชื่อออสการ์นะฮะ
มี มีอะไรนะ อ๋อมีน้ำพัดสอนถอนงอกค่ะ
<laughs> ถอนหัวงอก
ยังไม่หยุดใช่ไหม
นี่มาอาบน้ำเลย
ไม่หยุด
ใครอาบน้ำ
โอ้ย โอเคนะครับเซิร์ฟก็เปิด beta แล้วนะฮะ
โคตรเรียกร้องความสนใจเลยพี่
ก็จะบอกถึงเรื่องจุดเด่นมีอะไรบ้างนะพี่มิกเซิร์ฟเราเนี่ย ยังไม่รู้
ไม่มีอะไรเลยครับแหลกเด้งค้างกระตุกเล่นไม่ได้เซิร์ฟดับ map พังเซิร์ฟไม่ดังพังทั้งวันฮะ MC มิกเซิร์ฟเวอร์กากากแหลกขั้นเทพครับเหมือนเดิมครับ
เออ
โพยมาปะวะไอสัตว์ จดมาไหมเนี่ย
ไม่ได้จด
จดปะเนี่ย นะฮะ
อ่ะ
เซิร์ฟเราก็
เอาช็อกโกแลตมาฝาก
มีช็อกโกแลตหน่อยช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ของขวัญของขวัญ
ยี่ห้ออะไรวะ
ฮะ ดูก็
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
ยี่ห้อ
ลองไปก้มดูเว้ยมันมีฉลากอะไรอะ
มึงชิวไปป่ะเฮ้ย
เฮ้ย
มึงชิวไปป่ะเนี่ย
เอา
โอ้โหบินเลย โอเคนะฮะ
นี่ก็เรียกร้องความสนใจ
ก็เนี่ยฮะกล่องหนึ่งก็จะมีของเยอะกว่านี้นะฮะก็ชุดเนี่ยแบบให้เด็กทุกคนนี่ได้ใส่เลยนะฮะคุกกี้อาหารอะไรก็พร้อมอันนี้เป็นปืนแต่งนะฮะ ทำไมมึงมีปืนแต่งนะเดี๋ยวจะลองให้เด็กๆลองมาแต่งปืนเล่นกัน
ก็ต้องให้พ่อกับแม่ไปขอก่อนน่ะ
เพราะมันมั่นมาแล้วเออคนละมุกเดียวกันอีก
งั้นสำหรับวันนี้ครับผมก็ขอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จากลากันเท่านี้
เดี๋ยวก่อน
โอเคนะฮะก็ของก็จะมีประมาณนี้นะฮะผมก็เดี๋ยวกล่องตรงนี้มีหนึ่งกล่อง นี่ นะครับของก็จะมีของนี่ฮะก็ให้เปิดเบต้าลองเล่นก่อน
หันขนมปัง
ถ้าไม่ชอบตรงไหนให้ คอมเมนต์น้อยนะครับผมก็เอ้ยไม่บอกไว้นะครับผมก็ไม่ใช่คอมเมนต์ผมก็
ตากล้องตากล้อง
ฮะ
มึงมาสนใจเฮียนี่กัน
ไม่ชอบตรงไหนคอมเมนต์ไว้มันบอกตรงๆอ่ะไม่ชอบทุกตรง
มาสนใจเฮียกัน
กระบอกนี้ไหม
อาชีพเสริม
กระบอกนี้
Okay. Yeah.
กูจะสนใจไอ้นี่หรือไอ้นู่นดีวะไอ้นี่สับขนมปังเอา อาชีพเสริมไม่ใช่ รับจ็อบรับจ็อบปืนเมื่อกี้เป็นปืน minigun นะฮะ Gatling นั่นแหละครับผมก็เป็นปืนที่ ยังไงดีเป็นปืนที่แบบว่ายิงเร็วนะฮะเป็นปืนยิงรัวปืนทูว่างั้นแหละปืนเติมนะครับผมปืนเติมใช่ไหมพี่มิก
ใช่แล้ว
โอเคนะวันนี้เราจะไม่พูดมากเท่าไหร่เพราะว่าทำให้คลิปเร็ว นะฮะคนรับจ็อบก็ไปรับจ็อบด้านนอกแล้ว
ตากล้อง
โคตรเหี้ยเลยสัสเอาดูมีเสียงสับด้วย
ขายแต่ขนมปังเลยเนี่ย
ซันจิขาดำไปฉันที่ซันจิตัวดำ ลูฟี่
โจรกลับใจไอ้สัส
โอ้โหโอ้โหดูอ้าวไม่กูด้วยอ้าวเอาไป
โจรกลับใจเฮีย
มีการได้ด้วยอ่ะเอาเข้าไปอุ้ยอุ้ยตก
เฮ้ยเล่าปั่นหน่อยดิ
เหล้าปั่น
เล่าปั่นหน่อยปั่น
มันปั่นยังไงวะเหล้าเนี่ย
ก็ใส่เครื่องแล้วก็หมุนเงี้ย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 
ไอ้นี่ปั่นได้ไหมไอเนี่ยปั่นได้ไหม ปั่นไอเนี่ย
เอามือถ้าจะปั่นน่ะเหรอเอามือไปจับหูขวาหรือหูซ้ายก็ได้
เนี่ยดูดิ
ปั่น
แล้วก็ก้มลง
ก้มลง
แล้วก็หมุนหมุนหมุน
แล้วก็หมุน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 
เออ
เอ้ยมันปั่นไงวะโอ้นั่นมันแกตลิงไอ้สัตว์สิ่งแกตลิง
อันนั้นมันแก๊สยังไม่ได้เติม
เฮียนี่โอ้
อะไร
กูเพิ่งเห็นว่าโจรบินได้เนี่ย กูรู้แล้วทำไมถึงไอ้นี่รวยกูรู้แล้ว แม่งมีของดีนี่เองเวลามันปล้นเสร็จแม่งบินหนีเลย โคตรชั่วเลยโจรคนนี้ ไหนมีอะไรโชว์อีกโชว์อีกมีอะไรโชว์อีก อะไรของไร้สาระมึงเอามาโชว์ทำไมเนี่ยไม่ได้ใช้ของเซิร์ฟเราเลยเนี่ยโอ้
มันกดตัวไหนวะ
อะไรเนี่ยเอาเข้าไป เดี๋ยวก่อนเอาอะไรมาโชว์บ้างมีอะไรมาโชว์บ้างเนี่ยเฮ้ยมีอะไรโชว์บ้าง
จริงๆนะกูอยากจะโชว์เครื่องบินเนี่ย
แต่ว่าไอเมย์เล่นไม่ได้
ขอโทษแล้วกัน
เออไปเล่นไกลๆไปโอ้ย
อ่ะเดี๋ยว ผมมีอะไรบอกนะครับเซิร์ฟนี้ไม่มี safe zone นะฮะ
เกลือนทศชิบหาย
โคตรเหี้ยเลยเซิร์ฟ WarZ ไม่มี safe zone โคตรอะไรวะเนี่ย
ส้วมสาธารณะเว้ย
โอเคงั้นสำหรับวันนี้นี่โชว์หน่อย ของนะอันนี้เหมือนแบบ
ชุดเก็บน้ำผึ้ง
คืออะไร
อันนี้โจร ทำเกี่ยวกับผึ้งแล้วเหรอวะ โจรเก็บน้ำผึ้งแล้วเหรอเนี่ย
เปลี่ยนอาชีพเลยใช่ไหม
ชุดเก็บผึ้ง วิ่งอย่างไวอ่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับสั่งแก๊สหน่อยครับ อ๋อ ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดซอย4หน้าปากซอยครับ
นี่มี iPhone ด้วยลืมบอกลืมบอก
อ๋อครับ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 เร็วๆนะแก๊สหมดฮะ
ครับผมนะมีแก๊สด้วย นี่แก๊สมาแล้วแก๊สมาแล้ว
ขวานเนี่ยขวาน ไหนวะ
แก๊สมาแล้วว้าว เดี๋ยวก่อนเอาก่อน ไหนวะ
ฟันตูดแม่ง
นี่ครับแก๊สเอาไปเลยครับนี่อันนี้แก๊ส
นี่
เฮ้ย
แก๊สกระบอกอย่างใหญ่อะ
วิทยุ นี่วิทยุว2เรียกว4ไปหากินขี้ที่กระดาษ แปลกชัด
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ว2เรียกว4ไปหากินหมี่ที่หน้าปากซอย
เออ ให้อภัยดีไหมนะ
นี่มีนี่ด้วยนะแต่ไม่รู้ปล่อย drop ไหมพี่มิกจะปล่อย drop ไหมไอ้ร่มชูชีพเนี่ย
อ๋อร่มชูชีพเหรอครับเอาเองก็ได้
เหรอโอเคพี่ว่าไป
เออ เอาเมาส์ไปชี้แล้วกดตัว R
ไหนวะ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 อ๋อนี่ไง
เอาเมาส์ไปชี้ตรง True Money แล้วก็กดตัว R
ทูนี่เต็มกดตัว R โอเค
นั่นแหละวิธีครับ
ผมจะจำไว้ ไหนวะวิธีครับ
อันไหนมันครับ อันไหนไปชี้แล้ว
เนี่ย
ไม่ขึ้นตารางครับก็แสดงว่าครับไม่ได้
ไอสัตว์ ขนแกะกับไอ้ยี่นี่มันจะ drop ให้ไหมเนี่ยพี่
ซื้อเอาดิ shop ดิโทรสั่งดิ โทรสั่งขนแกะดิ
โทรสั่งโทรสั่งได้ไหนโทรก่อนนะเดี๋ยวนะวะนี่เมนูเซิร์ฟเวอร์
โทรสั่งขนแกะดิ
MC ระยำ แต่เขียนว่า MC ไหนหนึ่ง
จะไปบอกเขาทำไม อ๋อมึง
ช็อป กูปิดรายการเถอะ ถ้ามึงจะนั่งขี้แล้ว ไม่สนใจกู
ขี้กลางรายการเหี้ย
ตดให้เมย์ดมไงเดี๋ยวเมย์ก็
นี่
มาเลย
ฟินแล้วเริ่มแล้วนะเริ่ม
เดี๋ยวเรื่องระบบเงินยังไงเนี่ยเรื่องระบบเงินเนี่ย
ฮะระบบเงินก็ระบบเงินสองระบบไง
โอเคนะฮะเรื่องระบบอาวุธเรื่องระบบนี่ฮะเงินนี่ฮะ 10,000 100,000 1,000,000
เหรียญยังใหญ่
อันนั้นเอาไว้แทนแลกของ
ครับผมไว้แลกของนะอันนี้ไม่เกี่ยว
พอมันกดเดลรอบละพัน
ใหญ่เท่าหน้ากูเลยแบบ
ครับผม นี่ฮะอีเวนต์เหรียญอีเวนต์
เห็นอีเวนต์อันนั้นเอาไว้
โอเค
อะไรเนี่ย
เวลาเล่นกิจกรรม
เอ้ยมึงมาสนใจแค่นี้กัน
ไอ้เหี้ยไอ้เดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่ฆ่าได้ไหมวะกูเริ่มรำคาญแล้วแม่งดูนั่งดูทีวีก็ตดอย่างเนี้ยตดกับดูทีวีนะคานขนมปังอ้าวจบ
มึงต่อยกับเพื่อนกูไหม
เอา
มึงต่อยกับเพื่อนกูไหม
เฮ้ยลูฟี่แม่งน่ารักเว้ย ไม่มีอะไรเล่นไม่มีอะไรเล่นหนี โอเคนะครับ
เอา เหี้ย
โอเคนะครับเซิร์ฟนี้ bandage พูดถึง bandage ก่อน bandage เซิร์ฟนี้ไม่ใช้นะฮะ bandage เซิร์ฟนี้ไม่ใช้นะฮะเราใช้เป็น first aid นะฮะ first aid auto engine throw engine เฮียอะไรสักอย่างนะฮะสักอย่าง นะฮะเราใช้เป็น first aid นะฮะตอนนี้ stack ได้แค่2ครับพี่มิกกำลังพัฒนาอยู่ตอนนี้ก็เลยขออนุญาต รวมตัวก่อนนะเพื่อมาถ่ายนะฮะให้แนะนำว่าตอนนี้เปิด beta แล้วนะจ๊ะนะฮะก็อาจจะใช้นี้ด้วยแต่ก็มีค่าเท่ากับนี้เหมือนกันนะกดครั้งเดียวฮิวเต็มหลอดอันนี้ Combat Auto นะฮะเป็นการแบบใช้มือตีแรงขึ้น อันนี้ก็เป็น Adrenaline นะเป็นแบบทำให้เคลื่อนที่เร็วเคลื่อนที่
อะไรใครอาบน้ำ
กระโดดสูง นะฮะโอ้โหยันแม็กอาบน้ำกลางรายการกูเลยอะเอาเข้าไปสนุกกันไหมเนี่ยอ่ะทุบมั่วแล้วกู นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ ระเบิด เชื่องช้านะฮะโอเค แดกอะดรีนาลีนครับวิ่งเร็วเลยซอมบี้ทำไมมันเกิดเยอะจังวะเนี่ย ตอนนี้ไม่มี safe zone บอกไปแล้ว โอเค งั้นสำหรับวันนี้คงต้องจากกันตรงนี้ก่อนแล้วกัน งั้นเพราะว่าจะทำให้คลิปนี้สั้นที่สุดนะฮะ งั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม หวังว่าเราคงได้เจอกันในเซิร์ฟนะครับ
เครียด เครียดเลยเครียด
ผมชื่อโบสซอนะครับ โบสซอ
เครียดเครียดเลยเครียดเครียด
โอเคนะ โอเค งั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ลาก่อน กันหน่ำกันยังเลย บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย